น้ำลงน้ำ จิตใจป้าไม่สะอาดสะอาดค่ะ น้ำจะไม่ค่อยอาบแต่จิตใจสะอาด ไม่ไหวเลย
อะไรนะ
กลางคืนถ่าย กลางคืนเวลาทำสำอางก็จะติดนะ
ได้เวลาที่สนามมวยยัง
เช้ามาว่ากัน
สนามเลยนะ
สนามมวยใช่ไหม
ไม่อาบน้ำไม่ต้องอาบนอนไง
วันที่ 4ใช่ไหม ไปร้องที่สนามมวยเหรอ
ที่นั่งซึ่งปรากฏอยู่บัตรที่นั่งของท่านค่ะ โดยจะเริ่มจากโซนที่ 1สำหรับผู้โดยสารสิทธิพิเศษ
เรียกขึ้นแล้วค่ะ
ร่วมแอร์เอเชียกรุงเทพและผู้โดยสารคลาสสิกขึ้นได้ก่อนค่ะผู้โดยสารในโซนที่ 2 และ 3 กรุณารอฟังประกาศสักครู่เพื่อความสะดวกในการตรวจบัตรที่นั่งกรุณาเตรียมบัตรประชาชนและหนังสือเดินทาง โดยเปิดหน้าที่รูปภาพพร้อมบัตรที่นั่งเพื่อแสดงแก่เจ้าหน้าที่ตำรวจทุกทางออก สายการบินอนุญาตผู้โดยสารถือสัมภาระขึ้นเครื่องได้ไม่เกิน 2 ชิ้นหากรวมเป็น